เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ให้สัมภาษณ์ถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงิน 10,000 บาท ที่สังคมมีทั้งคนเห็นด้วย เห็นต่าง และสนับสนุนค่ะว่า ต้องให้ข้อมูลที่ชัดเจน และไม่อยากให้สังคมไทยทั้งฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาล และฝ่ายตรงข้าม หรือพวกเดียวกัน ไม่อยากให้มีธง อยากให้รับฟังความคิดเห็น ข้อดีข้อเสียคืออะไร แล้วหยิบยกมาพูดคุยกันค่ะ ส่วนกรณีที่นางสาวสิริกัญญาตันสกุล รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุว่า โครงการดังกล่าวอาจไม่เกิดขึ้นจริง และอาจไม่ผ่านสภา ประชาชนจะไม่มีโอกาสได้รับเงินจริงนั้น นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ผมมั่นใจว่าเสียงของผม อย่างพรรคร่วมรัฐบาลมี 320 เสียง ผมว่าเสียงของผมมั่นคง และเราทำงานเป็นทีม เชื่อว่าผ่าน และเมื่อถามย้ำว่าคนไทยจะมีโอกาสได้ใช้เงิน 10,000 บาทหรือไม่ นายกกล่าวย้ำว่า มั่นใจ เป็นหน้าที่ที่ผู้นำรัฐบาลต้องรับฟังเสียงประชาชน โครงการดีเลย์จากที่ประกาศไว้ เพราะทีมงานของเราต้องรับฟังความคิดเห็นทั้งหมด ทั้งเรื่องการออกพรบกำหนดเกณฑ์คนรวย การจำกัดรายได้ที่พูดคุยและถกเถียงกันค่ะ